สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกคน วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ทองคำนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการชี้นำในการลงทุนนะครับ เป็นการวิเคราะห์ไปวิเคราะห์ในแนวทางที่ผม ศึกษาและ เรียนรู้ด้วยตัวเอง ก็อาจจะเป็น วิธีหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆอาจจะเอ้ยจุดคิดได้ว่า อาจเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ย ผมแค่วิเคราะห์นะครับ ไม่ได้ชี้ช่องทางในการลงทุนนะครับ มันอยู่ที่ตัวท่านเองครับ โอเคครับ ผมจะมาเริ่มที่ ทองคำวันนี้นะครับ เปิดตลาดมาช่วงเช้าเนาะ ผมจะเริ่ม time frame สิบห้านาที ตั้งแต่จุดตรงนี้เป็นต้นไปแล้วกันนะครับ ทำไมผมถึงเริ่มตรงนี้ครับ ผมมองภาพหลังจากมันย่อแล้วขึ้นมาเนาะ มีการทะลุ breakout ขึ้นมาปุ๊บ เสร็จแล้วก็มีการทำ sideway ประมาณว่า sideway ประมาณนี้เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มานะครับตั้งแต่ผมเริ่ม mark ไว้นะ มันก็ sideway นะ sideway เสร็จแล้วก็ เหมือนไม่ทะลุอะครับ ขาขา B ก็ยังอยู่ และสุดท้ายก็ทะลุลงมาทำให้ B เสียเงินให้กับตลาด แต่ขา S ยังอยู่นะครับ ใช่ไหมครับ จากที่มองขา S ยังอยู่ อ่ะ ก็อันนี้ปัจจุบันเนาะ อ่ะโอเคครับ อ่ะจากที่ผมมองก็คืออย่างที่บอกครับ อันเนี้ยหลังจากทะลุ break structure ตรงนี้ขึ้นมานะครับ break of structure เนี่ยเบรกขึ้นมาปุ๊บ คนที่เข้าขา B เนี่ยแน่นอนครับ เขาก็จะ stop loss ตรงนี้เนาะ ใช่ไหมครับ แล้วก็ยัง stop loss ตรงนี้อยู่ แล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับ liquidate ใช่ไหมครับอ๋อ liquidate เสร็จปุ๊บ ตอนเนี้ย พูดง่ายๆขา B เป็นไงครับ ขา B อ่ะถูกล้างเรียบร้อยแล้ว แต่คนที่ S เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เนี่ย บางคน S ตรงนี้ S ตรงนี้ ถามว่าขยับ stop loss ไปก็ถือว่ายังอยู่กันเนาะ ยังไม่มีใครเป็นอะไร ก็ยังอยู่ดี อ่ะ เนี่ยครับ S ก็ยังยังอยู่กัน เหมือนทุกคนยังไม่แตะ เหมือน S ก็ยังไม่แตะ แต่ที่ใหญ่ๆเลยน่าจะมา S กันตรงเนี้ยเยอะสุดใช่ไหมครับ เราก็ให้เป็นจุดที่ ตลาด ตลาดยังไม่ล้าง S ใช่ไหมครับ อ่ะ เราได้กรอบละ ตลาดยังไม่ล้าง S แต่ล้าง buy ไปยังเรียบร้อยนะครับ คือจะล้าง buy ไปตั้งแต่ตรงนี้ละ อ่ะ แล้วก็ขยับตรงนี้มา แล้วตรงเนี้ย ตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยกลับเนี่ย buy ลดล้างแล้ว ต่อไปที่เราจะมองปุ๊บ S ยังอยู่ นะครับ ตลาดจะมีเจ็ด เอ้ย เก้าสิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ สามเปอร์เซ็นต์ ฝั่ง สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ ตอนเนี้ยตั้งแต่ตรงนี้ไปนะคือฝั่ง B แล้วครับ แต่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคนส่วนมากยัง short กันอยู่ อันนี้คือมุมมองของผมเลยนะครับ ให้เรามามองกันในระยะสั้นลงครับผมชอบใช้ time frame สามนาที โอเค สามนาทีนะครับตอนนี้ ถ้าผมมองตอนนี้ก็คือตรงนี้เป็นจุดต่ำสุด นะ จุดต่ำสุดแล้วตรงนี้ก็กลายเป็นจุดที่ควรจะไป take profit เพราะถ้าตลาดตอนนี้ต้องการล้าง short แล้วครับไอ้ต้องการล้าง S แล้วก็คือจะต้องไปไงทะลุนี้ขึ้นไป ใช่ไหมครับทะลุนี้ขึ้นไปแล้วจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ก็ดูกันอีกทีหนึ่งเพราะตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าเริ่มมี แรง buy กันมาละ พอเราเห็น liquidate ไอ้ liquidity event นะตอนทำเป็นสี่ห้าเนี่ย มีคน buy แล้วก็ ตั้ง stop loss ไว้แถวนี้แล้วครับ ตอนนี้ stop loss ถูกเปลี่ยนละ ถูกเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ละ แปลว่าโอกาสที่ เจ้าจะล้าง S พอขึ้นไปเนี่ย S จะเป็นไงครับ ผมว่า S ก็จะถูกล้างทั้งหมดถ้าเจ้า ขึ้นจากตรงนี้ไปใช่ไหมครับ เจ้าขึ้นจากตรงนี้ไปเลยปึ๊บนี่ก็จะไปล้าง S เพอเพอเนี่ยอาจจะทะลุตรงนี้ด้วย ล้าง S ใหญ่ไปเลย นะครับลงมา retest แล้วเป็นไงครับ อาจจะขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็อาจจะลงต่อเลยครับ เพราะ S ที่ใหญ่สุดอยู่ตรงนี้ครับจุด stop loss ที่ใหญ่กว่าสูงกว่าจะมาอยู่ตรงนี้เลย แต่เกิดมานานมากแล้ว เกิดมานานมากเกิดมาตั้งแต่ช่วง เดือนพฤษภานะครับ เนี่ยเกิดตั้งแต่เดือนพฤษภา แต่ตอนนี้เข้าเดือน มิถุนายนแล้วเนาะเดือนหนึ่งเต็มๆละ อาจเป็นไม่ได้ครับเพราะตรงนี้ใครที่ บีเอาไว้เนี่ย ที่ บีเอาไว้ตั้ง stop loss ไว้แถวนี้แน่นอนครับ เขาเขาก็ยังอยู่กัน ใช่ครับแต่ตลาด ต้องการกิน S ชุดนี้ก่อนนะแล้วถ้าทะลุไปเมื่อไหร่ปุ๊บ S ชุดนี้ทั้งหมดก็เป็นครับ จะถูกกินทั้งหมดล้างเลย เนี่ยนะครับคน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาจะถูกล้างทันที นะครับ ผมก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าใครจะเข้า ก็ หรือจะรอรอไป S ข้างบนอีกทีก็รอจุดกลับตัวแล้วกัน แต่อันนี้ผมก็แค่มาทำก็ว่าอ่าถ้าสมมติเราเปิดตรงเนี้ย เหมือนเราเปิดช้าแล้วละครับสมมติเราเปิดตรงนี้อึ๊บ เราก็ stop loss ตรงนี้ครับ ใช่ stop loss อาจจะใหญ่หน่อยแต่ว่า เราจะ take profit ตรงนี้ คือเราเน้นได้เงินและยอมแพ้ขนาดนี้ ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไม่เปิดเราก็แค่รอครับ โอเคครับอันนี้คือการวิเคราะห์ทองคำของผมนะครับ <coughs> ก็ยังไงก็ ถ้าสนใจความรู้ดีๆเชิงลึก หรือรายละเอียดที่ลึกไปกว่านี้ผมมีให้ครับผมเป็น ฟรีแลนซ์อยู่ใน Faswork เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์และข้อความไว้ข้างล่างเพื่อไป search หาหรือว่าจ้างก็ได้ครับ เงินของคุณที่จ้างผมวันนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้ครับ จงมองให้แตกต่างจากผู้อื่นครับ และจงทำการเทรด ให้เป็น ไปตามกฎของค่าความเป็นไปได้ หรือความน่าจะเป็นให้มากที่สุดครับ จากตัวเลขและสถิติ อย่าเข้ามั่วซั่ว อย่า over lot อันนั้นคือการพนันครับ โอเคครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง สวัสดีครับ